เวลาที่คุณไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วคุณเกิดเจอคำถามนี้ คุณจะตอบเขาว่ายังไงดีคะ ซึ่งวันนี้นะคะ P'Aenny ก็จะมาบอกโครงสร้างของการตอบที่น่าสนใจมากๆค่ะ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเจอคำถามนี้ Why do you want to work at this company? ทำไมคุณถึงต้องการทำงานที่บริษัทนี้ เออทำไมอ่ะ ถ้าคุณเจอคำถามนี้แล้วคุณจะตอบว่ายังไงคะ ใครรู้คำตอบพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนนะว่า background ของบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอะไร เขามี vision mission อะไรบ้าง เราจะได้สามารถตอบคำถามเขาได้ค่ะ เวลาที่เราตอบคำถามเขานะคะ เราต้องพยายามตอบออกมาจาก passion ข้างในนะ คนฟังเขาจะได้รับรู้ความรู้สึกเราได้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ I am passionate about เรามีความชื่นชอบหลงใหลเกี่ยวกับงานใน industry ไหน หรือบริษัทในอุตสาหกรรมไหน หรือเป็นงาน field ไหน ตรงนี้เราสามารถเติมเข้าไปได้เลยค่ะ และต่อมานะคะ ตรง and I admire X Y Z company's commitment to นะคะ ก็หมายถึงว่า และเราเนี่ยก็มีความชื่นชอบนะคะ ในความมุ่งมั่นตั้งใจของบริษัท X Y Z ในเรื่องของอะไรนะคะ ตรง X Y Z company เนี่ย ให้เราใส่ชื่อบริษัทที่เราไปสมัคร หรือว่าไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็ตรง specific aspect นะคะ ให้เราใส่ลักษณะเด่นของบริษัทนะคะว่าเราเนี่ยมีความชื่นชอบในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจของบริษัทนี้ในเรื่องของอะไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ innovation ก็ดี customer satisfaction ก็ดี หรือว่าในเรื่องของ sustainability ก็ดีนะคะ ก็สามารถใส่ไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็ใส่ mission vision ลงไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้เราใส่ I believe my skills in นะคะ ตรงนี้ให้เราใส่ทักษะหรือหรือประสบการณ์ทำงานอะไรที่มัน relate กับองค์กรของเขานะคะ แล้วก็ตามด้วย align perfectly with the company's goals and I and I am eager to contribute to its success นะคะ ก็หมายถึงว่าฉันเนี่ยมีความเชื่อเชื่อมั่นเป็นอย่างมากว่าทักษะและประสบการณ์ทำงานของฉันเนี่ยจะสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรด้วยอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ และฉันเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อย่าลืมเอาข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ และถ้าวันนี้คุณมี plan ที่อยากจะเรียนต่อ แล้วก็ส่งยื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว ถูก offer เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังรอสัมภาษณ์อยู่ แต่ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการสัมภาษณ์เพื่อเรียนต่อทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศก็ตามนะคะ คุณสามารถทักแชทมาหา P'Aenny รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงาน P'Aenny จะไกด์คุณให้สามารถตอบแล้วก็โดดเด่นเข้าตากรรมการได้ค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page P'Aenny ด้วยนะคะ